รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ คุณผู้ชมครับ เวลาคนรักกันสองคนเนี่ยแต่งงานกันนะครับ แต่งเสร็จแล้วก็หวังที่จะมีลูก พอลูกเกิดขึ้นมาก็เหมือนกับคิดว่าจะให้ลูกเป็นอะไร เป็นนู่นเป็นนี่ เป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ไหม แต่ผิดกับครอบครัวนี้ครับ พอลูกเกิดมาปุ๊บไม่สามารถที่จะให้ลูกเป็นอะไรได้เลย อะไรที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ วันนี้เราเดินทางมาไกลถึงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อมาให้กำลังใจพวกเขากันครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญ หากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้น ส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
ลูกคนแรกของคุณสมลักษณ์กับคุณบุญหนาเกิดมาพร้อมกับความคาดหวัง แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็พบว่าลูกตนเองเป็นเด็กผิดปกติ พิการทางสมอง
คือตอนนั้นแม่รู้สึกปวดท้องแล้วก็อายุครรภ์ประมาณ8 เดือนแล้วค่ะ ทำการคลอดโดยการดูดออกค่ะแล้วก็หัวน้องจะมีจ้ำๆแดงๆคุณหมอบอกว่าน้องปกติดีค่ะก็เลยไม่ได้ตรวจสมองน้องว่าน้องจะผิดปกติไหมค่ะก็ปล่อยเลยตามเลยมาจนน้องได้8 เดือนค่ะถึงได้รู้ว่าน้องผิดปกติน้องคอไม่ตั้งไข่ไม่ชันค่ะคุณหมอให้น้องทำบัตรพิการตั้งแต่8 เดือนเลยค่ะ ก็ ทำยังไงได้ล่ะคะ ก็เขาเป็นลูกเราค่ะยังไงเราก็ต้องเลี้ยงเขาค่ะ
น้องเจดเกิดมาพิการช่วยเหลือตนเองไม่ได้เลย คุณสมลักษณ์ต้องดูแลแทบตลอด 24 ชั่วโมง กระเตงไปหาหมอทุกเดือน ส่วนสามีก็ทำงานรับจ้างรายวันเพื่อมาจุนเจือครอบครัว
ปีแรกก็ เดินสายตามพ่อเขาไซต์งานนะคะคือเหมือนกางเต็นท์นอนกัน โควิดรอบแรกนะคะคือไม่มีงาน3 เดือนแล้วก็ กลับมาอยู่บ้าน ทำงานเป็นลูกจ้างรายวันวันละ300-400ค่ะวันไหนมีงานก็ไปทำวันไหนไม่มีงานก็ไม่ได้ไปทำค่ะก็อยากมีน้องทดแทนน้องเจดสักคนหนึ่งก็เลยปล่อยก็มีน้องแฝดนะคะเขาเลี้ยงคนเดียวแล้วก็ ลำบากเหมือนกันค่ะ
แม้ว่าครอบครัวจะไม่ได้เป็นดังที่หวัง แต่คุณสมลักษณ์และสามีก็ไม่เคยท้อ ไม่ทอดทิ้งกัน กัดฟันฝ่ามรสุมชีวิตถึงทุกวันนี้ ซึ่งช่วงหน้าไปให้กำลังใจพวกเขากันครับ เราได้ทราบเรื่องราวความลำบากของครอบครัวคุณสมลักษณ์กับสามี เมื่อลูกชายคนโตเกิดมาพิการ ทั้งคู่ก็ตั้งใจเลี้ยงมาอย่างเต็มที่ แต่จากผลกระทบโควิดช่วงที่ผ่านมา งานไม่มี ต้องกลับมาหางานทำที่บ้านเกิดด้วยความยากลำบาก เมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง ทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาที่ศรีสะเกษเพื่อมาให้กำลังใจกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
อุ๊ยใคร้เนี่ย
ย
อุ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
เป็นไรเป็นไร
จำได้ป่ะสวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็อยู่นี่ไหนแฝดที่อะไรลูกมาเนี่ยมา
น้องแก้วตาน้องดวงใจค่ะเออเจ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 
ในที่สุดเราก็ได้พบกับคุณสมลักษณ์และครอบครัว เรามาฟังเรื่องราวการสู้ชีวิตที่ผ่านมา และให้กำลังใจพวกเขากันครับ
คือตอนนั้นอายุครรภ์ประมาณ8 เดือนแล้วค่ะ มีผิดปกติแต่คุณหมอไม่บอกว่า น้องเป็นอะไรตรวจในครรภ์ไม่ได้ค่ะต้องรอให้น้องคลอด
น้องคลอดออกมา
กี่วันแล้วเราถึงรู้ว่าลูกเราผิดปกติ
8 เดือนนะคะคอไม่แข็งไม่ตั้งไข่เหมือนน้อง
ก็คือตอนคลอดมา7 เดือนกว่าๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนมาใหม่ๆก็ดูใช่ดูน้องปกติ
พอครบ 8 เดือนเนี่ย แล้วเราเห็นนะตอนนั้นความรู้สึกนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะหมอก็บอกว่าน้อง ต้องทำบัตรพิการ
การดูแลลูกพิการเนี่ยมันมีความยากลำบากเปรียบ
โอ้
กับเด็กธรรมดาทั่วๆไปอย่างไร
ก็สุดๆเนาะค่ะแบบ
สุดยังไง
ทุกอย่างก็ทั้งป้อนข้าวอาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนแพมเพิร์สถ้าแพมเพิร์สล้นก็เปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนเสื้อผ้า
ได้ข่าวมาว่ามีคนมาบอกคุณแม่ให้เอาลูกเนี่ยไปไว้ที่ไหนนะ
ศูนย์เหมือนศูนย์คนพิการอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่เอาน้อง
แล้วแม่ว่าไง
ก็แบบจะเอาไปไว้ทำไมแบบ เหมือนแบบว่ากลัวเขาทำ เหมือนป้อนข้าวอาบน้ำให้น้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ
ไม่ดีเท่าเรา
ใช่ค่ะไม่ดีเท่าเราเขาเกิดมาแล้วนะคะจะเอาไปเขาไปทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมามันก็ไม่ใช่ก็เลี้ยงกันไปนะคะเหมือนแบบ
ตอนนี้รายได้มาจากไหนหลักๆ
ก็ก่อสร้างหรือต่อเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีแฟนก็จะ
ถ้ามีใช่ไหมก็จะไปแต่ถ้าไม่มีก็อยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อยู่กัน
เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่บ้านเรามีขายของหรือว่าทำอะไรไหม
ไม่มีค่ะคือหนูอ่ะ
ไม่ครับ
เป็นบ้านหมุนบ่อยค่ะเวียนหัวบ้านหมุนใช่ค่ะ
อ๋อเวียนหัวนั่งเขาเรียกว่าหูน้ำหูไม่เท่ากัน
ค่ะ ค่ะความดัน130กว่าจะ40มัน อาการมันไม่หายเลยค่ะ
มีช่วงไหมที่ว่าการเลี้ยงน้องเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหมันแทบเลือดตาแทบกระเด็นมันลำบากมากมันช่วงนั้น
ใช่ค่ะก็ ลำบากไม่บางทีไม่มีตังค์นะมีตังค์100เดียวในบ้านก็มีนะเคยมีมาแล้วค่ะแล้วก็มีน้องแฝดมาเพิ่มอีก
อดไหมเคยอดไหมลูกเลิกเคยอดกินไหม
ก็น้องก็ ถ้ามีได้ตังค์มาก็ต้องซื้อนมกับแพมเพิร์สให้น้องก่อนไม่มีเงินซื้อกับข้าวก็เอาไว้ทีหลังบางทีก็ร้องไห้คนเดียวก็มีนะคะ ว่าบางคนเขาก็บอกว่า มีลูกคนเดียวก็พิกลพิการค่ะ
ว่าให้เราน้อยใจ
ใช่ค่ะ น้อยใจไม่รู้จะพูดยังไง
แล้วอะไรที่ทำให้เรามีกำลังใจที่ผ่านพ้นมาได้ทุกวันนี้
เหมือนรอยยิ้มน้องเนี่ย ถึงจะเหนื่อยบ้างท้อบ้างก็เห็นรอยยิ้มเขา มีแรงใจนะคะ
เขาน่ารักนะทั้งคู่
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอมอบเงินให้กับครอบครัวของคุณบุญหนานะครับ 10,000 บาทเอาไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับผม
พร้อมด้วยถุงยางชีพ1ถุงนะครับเอาให้เป็นกำลังใจนะครับ คือผมชอบนะคำพูดของคุณแม่ที่เขาบอกว่าทำไมไม่เอาลูกไปฝากไว้ศูนย์คนพิการเพราะว่าเขาอยู่กับลูกเขาเนี่ย
วันนี้
เขากลัวว่าคนอื่น
เลี้ยงลูกไม่ดีเท่าเขา
ถูกต้อง
เอาไปทิ้งเอาไปขว้าง
อันนี้เลยคือหัวใจของคนที่เป็นแม่
เป็นแม่ แม้แต่เรื่องเนี่ย ลูกที่เล่าถึงลูกที่พิการมีความทุกข์มาแต่พอแม่เขาเล่าเห็นป่ะ เขาเหมือนไม่มีความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาเลยเข้มแข็งจริงๆคุณผู้ชมครับกว่า
โอเคครับ
10 ปีนะครับในการเดินทางของเราสองคนกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กับผมสองคนขอขอบคุณที่ให้กำลังใจและติดตามเรามาตลอดครับ
เราสัญญานะครับว่าเราจะ มุ่งมั่นเดินหน้าทำความดีเพื่อสังคมต่อไปวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณสมลักษณ์และสามีที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม
เขาเกิดมาแล้วค่ะ ยังไงเราก็ต้องเลี้ยงเขา
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อมรินทร์ทีวี